มีตัง น้องมีตัง ไหนตัวไหน
เลขสามตัวกูมักตัวนี้
วันที่ 1 กุมภามีหวยตัวไหนจะออกบ้าง น้องมีตัง บ่ฮู้จักหวยหรอก ตัวใดบักลาตัวใด ตัวใดซี้ดู
มันจักแต่หอย
ตัวใดน้อ
มันรู้จักแต่หอยจูบหอยขม
ตัวใดน้อสิออกนี่น้อใส่ซี้ดูบักลาซี้ดู ซี้เบิ่งดู
เดี๋ยวนี้ออกก็ยังบ่ถือจักโต
มีตังตัวใดน้อซี้ดู
วันที่หนึ่งก็ซื้อ1691ไปจั่งซี้จ้ะ